ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Termglue CRYPTO นะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟตัวต่างๆกันเช่นเคยและคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะไม่ใช่การชักชวนนำเสนอลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะ ก่อนมาเดินที่ตัว Bitcoin เลยแล้วกันนะครับ Bitcoin ก็คือ Bitcoin นะครับคอยจริงๆนะคอยสมชื่อนะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็ อยู่ในกรอบนะครับแต่มันมีแนวโน้มนะถ้าเอาจริงๆดูตามตอนนี้มันเหมือนจะลงซะมากกว่านะครับ เพราะว่ามัน ดูไม่ค่อยจะดีอะไรนะมันมีการลงมาเนี่ยก็คือเหมือนมา test เส้นใช่ไหมล่ะมีการไส้ ไหลลงมาซึ่งไหลลงมาค่อนข้างจะลึกพอสมควรด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราตีอีกแบบนึงเป็นแบบอื่นเนี่ยมันเหมือนมันหลุดมาแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ผมตีอย่างนี้แล้วกันนะมันจะได้ไม่หลุด <laughs> ก็เอาล่ะตอนนี้เราต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับตราบใดนะเรารอเล่นแล้วกันถ้าสมมุติสามารถเบรกเส้นเทรนตรงนี้ไปได้นะเส้น trend line เส้นนี้ขึ้นไปได้เนี่ยเราอาจจะลองเปิด Open Long ตามไปดูได้สักไม้นึงนะถ้ามันไหลลงมาเนี่ยก็เปิด short ได้เลยนะครับมันอาจจะไหลลงลึกก็ได้นะก็จะมีอีกแนวรับคือตรง 25400 ตรงนี้หลุดลงไปก็อย่างที่บอกคลิปที่แล้วนะ20,000เนี่ย 23,000 ถึง 20,000 ตรงเนี้ยมีสิทธิ์ถึงด้วยซ้ำไปนะครับถ้าขึ้นไปได้ก็ 33,000 ตรงนี้ควรจะ test นะให้ดีเลยขึ้นมา 36,000 ละกันสำหรับตัว Bitcoin ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับรอลุ้นรอเล่นตาม หน้างานต่อไปนะครับว่าจะขึ้นจะลงตอนนี้ก็รอกันต่อไปนะสำหรับตัว Bitcoin ต่อมาครับ Ethereum นะครับตัว Ethereum เนี่ยผมมองไว้ว่ามันถือว่ามีความ น่าสนใจอยู่ในระดับหนึ่งเนื่องจากนะครับมันตอนนี้มันมีการ merge ใช่ไหมล่ะเป็น Ethereum 2.0 มีการ merge จะเป็นพวกเบิร์เป็น Proof of Stake อะไรนะครับซึ่งข่าวนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ เงียบๆนะผมมองว่ามันยังเงียบๆไปนะแต่ถ้าสมมติมันเปิดมาจริงมันอาจจะส่งผลต่อราคาให้พุ่งขึ้นหรือเปล่าหรือไม่มีอะไรแล้วลงต่ออ่ะก็เกิดได้ทั้งสองทางแต่มันมีจุด ที่อาจจะเป็นจุดความหวังก็ได้ไงมันก็เลยมองว่าน่าเล่นนะครับสำหรับตัว Ethereum นะครับตอนนี้ถ้าเราดูใน time frame ตรงนี้นะครับมันเกิด bullish divergence ให้เราเห็นขึ้นมานะครับนี่ตรงนี้เลย นี่นะครับมันจะมี bullish divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะแต่ก็ตอนนี้ bullish divergence ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ time frame day ก็มีนะครับนี่เราจะเห็นได้เลยนะว่าก็มีมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้นะถ้าเราจะรอข่าวเราเล่นอะไรเนี่ยก็ตั้ง stop loss กันให้ดีๆแล้วกันนะครับถ้าหลุด 1,700 เหรียญตรงนี้เนี่ยผมมองไว้ว่านะครับ หลุดตรง 1,700 เหรียญอ๋อไม่มีเส้นเหรอ 1,700 เหรียญตรงนี้เป็นครับประมาณ 58,000 บาทนะครับก็อาจจะไหลลงมายาวๆได้นะครับมี EMA 200 ของ time frame week นะครับอยู่ตรงประมาณ 1,500 เหรียญตรงนี้นะครับแต่อาจจะเอาไม่อยู่นะครับมองว่าจุดสำคัญจริงๆจะอยู่ที่ 1,400 เหรียญหรือประมาณ 46,000 บาทนะครับสำหรับแนวรับสำคัญแต่ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยอาจจะเจอกันอีกทีเนี่ยตรง 1,000 เหรียญหรือ 33,000 บาทได้เลยนะสำหรับตัว Ethereum ก็คือมองหาแนวรับไว้ให้ก่อนนะครับถ้าสมมติหลุดมาจะได้ตั้ง stop loss ตั้งอะไรกันถูกเป็นแนวรับสำคัญนะ ก็มองไว้ว่าอย่างนี้นะครับแล้วถ้ามันกลับตัวขึ้นละจุดที่มันควรจะมา test คือตรง 20,000 เอ้ยตรง 71,000 บาทนะครับประมาณ 2,158 เหรียญนะสำหรับตัว Ethereum ตัวนี้ก็มองได้ว่ามันมี ข่าวที่เราอาจจะรอจับจังหวะเล่นได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็แค่ตั้ง stop loss ไว้โดนกิน stop loss ไป ถ้าข่าวมัน บูมมันได้ขึ้นมาอาจจะได้หาจุดทำกำไรกันได้นะสำหรับตัว Ethereum ก็ประมาณนี้นะ มี bullish divergence time frame day ให้เรา ดูแบบโอเคโอเคนะครับ แต่ถ้าหลุดมาก็อย่าลืมตั้ง stop loss กันให้ดีนะสำหรับตัวนี้ประมาณนี้ครับ Ethereum ตัวต่อมาครับ IOST ตัว IOST ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ มันเหมือน Bitcoin นะครับ มัน Bitcoin มันคอยอยู่มันยังไม่ได้เลือกอะไรขนาดนั้นนะ มันยังไม่ได้ กระฉุดกระชากไปทำให้คนตอนนี้อาจจะกังวลสักหน่อยนะครับ เพราะมันไม่เขียวสักทีนะ มันแบบ เฮ้ยทีละนิดทีละนิดอยู่มัน ไม่ได้กำไรไม่สะใจเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่านะสำหรับตัวเนี้ยผมให้2กรณีง่ายๆนะครับ มองเลยนะ อาจจะลงต่อได้สักชุดหนึ่งที่ผมมองนะ ในภาพรวมใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยก็คือหลุด 0.014 เหรียญ กี่บาทนะ หรือประมาณ 46 บาท <laughs> ไม่ใช่ 46 สตางค์ 0.46 บาทนะครับ ก็รอกันนะครับ อาจจะลงมาถึงลึกถึง 0.33 บาท หรือ 0.01 เหรียญนี้ได้เลย แต่ถ้าอีกกรณีนึงเนี่ยมันอาจจะมีการกลับขึ้นมาก่อนได้นะครับ อาจจะเป็น A B C ทำเป็น correction ขึ้นไปนะครับ ซึ่งโซนสำคัญที่ผมจะให้ไว้เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ 0.0214 เหรียญนะครับ ประมาณ กี่บาทนะ 0.74 บาทใช่ไหมจำไม่ผิด ประมาณ 0.7 บาทตรงนี้นะครับประมาณ 0.7 บาท 0.74 บาทแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าสมมติขึ้นมาชนมาเทได้ตรงนี้จะสวยจะงามมากๆเลยนะครับ หรือถ้าสมมติเอาอย่างต่ำๆเนี่ยก็จะเป็นตรงประมาณ EMA 100 ที่จะอาจจะหักหัวลงมานะครับ ประมาณ 0.19 เหรียญนะครับ ประมาณ 0.64 บาทตรงนี้นะ ก็รอดูกันแล้วกันนะครับ มองว่าถ้าขึ้นได้ก่อนสักชุดก็ยังดีนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นเพื่อลงต่อ หรืออะไรก็ตามแต่ก็ดีกว่าลงเลยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว IOST อาจจะรอเล่นเด้งสักชุดหนึ่งได้นะครับ ตั้ง stop loss ตรง 0.014 เหรียญหรือประมาณ 0.46 บาทแล้วกันนะสำหรับตัว IOST ให้ประมาณนี้นะครับ แนวกำไรสั้นๆ แนวสำคัญที่ควรจะมาชนเนี่ยคือ 0.214 เหรียญนะครับ แต่ถ้าต่ำๆเลยก็สัก 0.019 เหรียญอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับตัว IOST ตัวต่อมาครับก็เป็นตัว SIX นะครับ ตัว SIX Network ตรงนี้นะ มันเอาจริงๆก็ มันก็ไหลลงมาพอสมควรนะครับ ตอนนี้มาถึง 3.13 บาทเลยนะครับ แล้วก็มีการทิ้งไส้ไว้ แต่แตะนิดนึงนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันยัง มองขึ้นได้อยู่ครับสำหรับตัวนี้แต่ละตัวเนี่ยมันยังมองขึ้นได้นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด 2.8 บาทไปนะ ก็ยังมองว่าอาจจะเป็นการทำ ABC หรืออาจจะทำเป็น1ลง2เพื่อขึ้นต่อได้นะครับ ส่วนตัวก็ง่ายๆง่ายๆนะสำหรับตัวนี้ใครอยากเล่นเนี่ยตั้ง stop loss ตรง 2.8 บาทครับผม ถ้ามันไม่ลงแล้วมันบีบตัวออกข้างหรือจะเด้งขึ้นไปอะไรก็ตามนะครับ มันควรจะมา test อีกสักรอบคือ 3.9 บาท 3.9 บาทตรงนี้นะครับ ให้ดีขึ้นมา test ตรง 4.5 บาทเลยนะครับ และตรงเนี้ย time frame day ก็จะมีแนวต้านตรง EMA 50 ตรงนี้ที่หักหัวลงมาเนี่ยเราก็ต้องลองพิจารณาดูกันให้ดีๆแล้วกันนะสำหรับตัวนี้มองง่ายๆนะครับ อย่าไปคิดมาก 2.8 บาท ไม่หลุดจะไม่ลงต่อ หลุดไปก็ลงต่อแค่นั้นครับตั้ง stop loss กันประมาณ 10% นะครับจากราคาปัจจุบัน ก็เล่นให้ดีนะเพราะถ้าหลุด 2.8 บาทเนี่ยอาจจะไหลลงมาถึง 1.8 บาทตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเราต้องรอดูกันดีๆนะครับแนวรับสำคัญมี 2 บาทตรงนี้นิดหนึ่งนี่เห็นไหม มันก็ต้องลึกลงมาได้หมดเลยนะครับส่วนตัวมันก็เหมือนจะลงต่อได้นะสำหรับตัวSIXตัวนี้นะแต่ถ้าสมมติภาพรวมใหญ่ๆจริงๆยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับประมาณนี้นะสำหรับตัว SIX ต่อมาครับตัว ZIL ก็ มันก็เหมือนกันกับ 2-3 คลิปที่แล้วนะครับมันยังไม่มีอะไรนะครับจะมองเป็นเนี่ย A B C คำขึ้นไปหรืออะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าตัวนี้ไม่หลุด 0.04 บาท 0.137 บาทก็ยังมองขึ้นได้ครับหลุดมาเมื่อไหร่ก็แค่ stop loss ตรงนี้นะครับแล้วก็ เราหาจุดรับใหม่จุดรับใหม่ที่มองว่าแบบใกล้ๆเลยก็จะเป็นตรง 0.037 ถึง 0.033 บาทตรง33 เหรียญตรงนี้นะครับ 1.3 บาทถึง 1 บาทตรงนี้นะครับถ้าสมมติหลุดมาเนี่ยก็อาจจะมีตรงอื่นอีกเราต้องมาหากันดีๆนะนี่แค่ตีไว้เล่นๆนะครับเป็นแนวรับใกล้ๆที่อาจจะทิ้งไส้ลงมาได้นะแต่ถ้าหลุด2ตรงนี้ลงมาเนี่ย ก็อาจต้องมาประเมินกันใหม่เลยนะครับซึ่งแนวที่แย่ที่สุดที่ควรจะทิ้ง ลงมาเนี่ยก็คือ 0.0269 เหรียญนะครับประมาณ 0.8 บาทนะครับ 0.88 บาท 0.9 บาทตรงนี้นะครับถ้าสมมติหลุดไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาประเมินกันใหม่เลยนะเพราะว่าอาจจะลงแรงแล้วนะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ZIL ตั้ง stop loss กันดีๆนะครับ 0.137 บาท 0.04 เหรียญนะครับสาย DCA สายอะไรก็เก็บตามแนวรับถัวกันไปแล้วแต่นะครับไม่ต้องคิดมากถ้าคุณมั่นใจในตัวโปรเจกต์นะประมาณนี้ครับสำหรับตัว ZIL ต่อมา KUB นะครับตัว KUB เนี่ยก็คือเหมือนกันนะตัว KUB ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ต้องไปนับด้วยซ้ำนะไม่รู้นับถูกไหมด้วยเนี่ยตอนนี้ก็ นะครับก็คือมั่นใจซื้อไม่มั่นใจไม่ต้องไปถือครับตอนนี้เครียดเปล่าๆนะสำหรับตอนนี้มันมีการเทลงมาเพราะข่าวว่า HCB ไม่รู้จะปิดดีลไม่ปิดดีลกันแน่นะครับตอนนี้ก็ลงมาถึงโซน80 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เราดูแล้วกันนะครับส่วนตัวมองว่าน่าจะไหลลงมาได้อีกนะครับมีโอกาสลงมาอีกนะครับถ้าเราจบตรงนี้เนี่ยมันยังมี bullish divergence ของ time frame 4 ชั่วโมงให้เราได้เห็นนะสำหรับตัว KUB นะครับแต่ก็เกรงว่าจะเอาไม่อยู่นะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะสายเก็บของสาย DCA ถ้าสมมติมั่นใจก็เก็บนะครับแล้วแต่เลยนะครับไม่มั่นใจไม่ต้องไปถือครับตรงนี้รอเล่นกำไรตอนมันพุ่งขึ้นก็ได้นะเอาเป็นว่าโซนสำคัญที่ให้มันก็คือโซนเดิมนะครับ76ถึง45 บาทตรงนี้นะครับหลุดลงมาเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะสำหรับตัวนี้มัน คงคนหลายคนก็คงจะแพนิคกลัวกันมากๆนะครับอาจจะถึง30 บาทเลยก็เป็นได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมมองว่ากรอบตรงนี้ไม่ควรจะหลุดนะสำหรับตัว KUB Coin หลุดมาตอนนี้หลุด100มาก็ไม่ดีนะครับหลุดลงมาอีกก็ นะก็นั่นแหละครับยังไงก็ยัง นั่นแหละเก็บของไปมั่นใจนะครับไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาครับตัว SRM ตัว SRM ตัวเซรั่มตัวนี้นะครับก็มองไว้ว่ามันอาจจะลงในสักชุดหนึ่งนะถ้าที่ผมดูนะ หรือถ้ามันจะจบเลยก็จบได้นะครับก็ถ้าสมมติใครอยากเข้าตรงนี้นะครับ stop loss ใกล้ๆตรง 0.972 เหรียญนะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ 3-4% นะครับก็ถือว่าใกล้พอสมควรเลยนะแต่ถ้าสมมติส่วนตัวยังมองว่าน่าจะลงในอีกสักชุดหนึ่งก่อนที่มันจะจบนะครับซึ่งนะครับแนวรับสำคัญสำคัญที่ผมมองนะครับก็จะเป็นตรง 0.929 เหรียญนะครับและก็ต่ำสุดคือ 0.787 เหรียญเลยนะสำหรับตัวเซรั่มตัวนี้นะครับถ้าหลุด 0.787 เหรียญไปเนี่ย ไม่รู้จะลงไปถึงไหนแล้วนะครับก็ต้องพิจารณารับความเสี่ยงกันแบบดีๆนะครับควรจะ cut นะไม่ cut ก็คือคุณต้องมั่นใจในโปรเจกต์มากๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าตัวนี้ นี่ก็ยังมองอย่างที่บอกนะครับถ้ามันลงมาเนี่ยแล้ว2แนวนี้เอาอยู่นะครับมันอาจจะทำเป็น2กรณีนะครับอาจจะทำเป็น double top หรืออาจจะถ้าไม่ลงมาย่ำจริงๆอาจจะเป็น1ลง2นะครับแล้วก็อาจจะทำให้มันดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ต้องรอดูแล้วกันนะ ว่าจะทำกรณีไหนต่อไปตราบใดที่ยังไม่หลุด 0.787 เหรียญตรงนี้ไปนะครับเรายังพอจะมอง ขึ้นได้อยู่สำหรับตัวนี้อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ double top หรือว่าเป็น1ลง2อะไรก็แล้วแต่นะถ้าหลุด 0.787 เหรียญไปก็ cut นะครับถามว่า 0.787 เหรียญเนี่ยต่ำกว่าราคาปัจจุบันนี้เท่าไหร่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดูนะครับประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับอาจจะรอดูแล้วกันรอมันลงอีกสักรอบก็ได้นะสำหรับตัวนี้ผมยังมองว่าน่าจะลงต่อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว SRM ตัวต่อมาครับตัว GMT นะครับตัว GMT ก็ นี่ ไม่ผ่าน1เหรียญจริงด้วยนะครับก็ ขายได้ short เมื่อวานเนี่ยโอ้โหก็น่าจะกำไรกันพอสมควรนะถ้าได้ short ตรง 1.04 ใช่ไหมที่ผมบอกเมื่อวาน นี่วันนี้นะครับกำไรเท่าไหร่จากปัจจุบันประมาณ 10% นะครับแล้วก็ถ้าคูณ 10 ก็ 100% คูณ 5 ก็ 50% ก็ถือว่าเยอะแล้วนะผมมองว่านะครับไม่กิน stop loss ด้วยนะครับไม่ผ่าน EMA 20 ไปเลยก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว GMT ประมาณนี้อะไรล่ะก็เอาเป็นว่ายังไม่มีอะไรนะครับมีการไหลลงมาแต่ยังไม่ได้หลุดโลเดิมประมาณ 0.8 เหรียญตรงนี้ไปนะครับถ้ายังไม่หลุดก็ยังอาจจะเป็น A B C กลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะครับอาจจะมา test ตรง2เหรียญนะครับถ้าเป็นกรณีนี้นะหรือถ้าสมมติว่ามันจบลงมาแล้วเนี่ยมันคงจะไหลลงมาต่อครับนี่ A B C นะครับนี่จบ B แล้วก็เพื่อไหลลงมาต่อ หรือว่าถ้าสมมติมันอยู่ดีจบแล้วนะครับไม่ขึ้นแล้วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแล้วมันก็จะลงเลยนะก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่ A B C เป็นรหัส5เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่มันนะซึ่งแนวรับถัดมาที่จะลงมาก็ 0.5 เหรียญ 0.26 เหรียญตรงนี้นะครับค่อนข้างจะลึกนะเนื่องจากมันขึ้นไปแรงครับการลงแรงไม่ใช่เรื่องแปลกย้ำครับว่าการลงแรงไม่ใช่เรื่องแปลกนะ 0.5 0.32 0.6 ตรงนี้มีโอกาสลงมาได้หมดเลยนะครับก็ต้องลองพิจารณารับความเสี่ยงกันให้ดีๆนะครับเหมาะกับการเล่นรอบนะสำหรับตัว GMT ตัวนี้นะครับส่วนตัวมองว่าถ้าขึ้นมาชักมาชน 1.8 เหรียญ 2 เหรียญตรงนี้ได้อีกสักรอบนะครับก็ถือเป็นเรื่องดีมากๆนะสำหรับตัวนี้ ตัวต่อมาครับตัวกาลาครับตัวกาลาเนี่ยก็เอาเป็นว่านะ นี่มันน่าจะทำเนี่ยถ้าสมมติยังไม่หลุด 0.05 เหรียญประมาณ 2 บาทตรงนี้ไปนะครับมันมีโอกาสที่มันจะขึ้นอีกสักรอบได้อยู่นะผมมองว่าอาจจะทำ correction A B C อะไรขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมมองว่าก็ถือว่าดีอยู่นะมีการขึ้นให้เราได้พอทำกำไรหาจุดเล่นสักรอบนะครับซึ่งแนวสำคัญเนี่ยผมมองไว้ตรง 4 บาทหรือประมาณ 0.12 เหรียญตรงนี้นะครับถ้าขึ้นมาอย่างนิดก็ 0.133 หรือ 4.4 บาทนะครับถ้าทะลุ 4.4 บาทตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะแต่ถ้าอย่างต่ำๆเลยนะครับก็จะเป็นตรงประมาณโซน EMA 200 นะครับประมาณ 3.6 บาทหรือประมาณ 0.1 เหรียญ 0.1 เหรียญนิดแต่แถวนี้นะครับถ้าสมมตินี่คืออย่างต่ำๆขึ้นมาเทสแล้วแบบ ไม่เอาแล้วจริงๆนะครับชน EMA 200 แล้วลงต่อนะครับหรือถ้าแย่จริงๆเนี่ยในกรณีที่มันจะดีนะครับถ้าสมมติขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะหรือถ้ามันสมมติว่ามันหลุด 0.5 ลงมานะครับเราต้องรอกันดีๆเลยนะครับอาจจะมารับเนี่ย 0.4 เหรียญ 0.33 เหรียญ 1 บาท 1.3 บาทตรงนี้นะครับจุด 1 บาทมันเนี่ยเราก็ต้องนั้นกันจริงๆนะครับเบสหรือว่าฐานมันเนี่ยจะอยู่ที่ 0.011166 เหรียญหรือประมาณ 0.5 บาทนะครับหลุด 0.5 บาทไปเนี่ย โอ้โหหนักเลยนะครับเอาจริงหลุด 1 บาทก็ไม่สวยนะสำหรับตัวกาลาตอนนี้ก็ต้องภาวนาให้มันขึ้นแล้วกันนะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกาลาไม่มีอะไรบ้างให้แนวรับแล้วก็ให้แนวต้านไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ